เมื่อวานก็รู้สึกมีกปปสใช่ไหมห้าท่าน ก็ถูกสิ้นสภาพ การเป็นสสถูกศาลชี้ไปเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะหมดอนาคตทางการเมือง บางทีอาจจะถูกตัดสิทธิ์ เราไม่สามารถที่จะมาทำงานทางการเมืองได้อีกแล้วอะไรเงี้ย นะก็เป็นวิถีทาง ผมก็ไม่รู้ว่าประชาธิปไตยหรือเปล่านะ การตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะเป็น เป็นวิธีการในระบอบประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตยทุกคนนะครับไม่ว่าจะยากดีมีจนรวย ก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึง ตราบใดที่เขายังเป็นพลเมืองประเทศนี้ มันก็ไม่น่าจะมีเงื่อนไขที่ต้องไปตัดสิทธิ์คนนั้นตัดสิทธิ์คนนี้ใช่ไหมครับ ก็คือประชาชนควรจะเป็นคนตัดสิน ในเรื่องการเมืองนะเรื่องทางการเมืองครับแต่ถ้าใครที่ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองก็กฎหมายก็ดำเนินการไป แต่ว่าการที่มาบอกว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะ แต่กลับมีการตัดสิทธิทางการเมืองเนี่ย มันจะเป็นประชาธิปไตยไหม คนเรามันไม่จำเป็นจะต้องเห็นเหมือนกัน ใช่ไหม เมื่อเขามีความเห็นที่ไม่เหมือนกับเราเขามีความเห็นที่ต่าง ก็ควรให้เขาได้มีโอกาส เข้ามาทำงานทางการเมือง แต่ส่วนที่เขาทำผิดกฎหมายเออนี่ก็ต้องดำเนินคดี ใช่ไหมครับว่าเขาทำผิดกฎหมายแล้วก็ดำเนินคดีเข้าไป จะฉ้อโกงจะ โกงกิน หรือว่าผิดคำพูดประชาชนพวกนี้มันควรจะต้องมีข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะ มันควรจะเอามาใช้กับนักการเมือง ที่ตบัดสัตย์ ตอหลดตอแหลใช่ไหมหาเสียงไว้อย่างหนึ่งทำอีกอย่างเนี้ย มันควรจะโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชน ใช่ไหม แต่ว่าไอ้การที่เขาทำนู่นทำนี่แล้วไปตัดสิทธิ์เขาเนี่ยผมว่า บางทีก็จะมีความเชื่อที่ไม่เหมือนเรา ก็จะมีวิธีการที่เหมือนเราแต่ละคนความพร้อมไม่เท่ากัน บางคนมีความพร้อมมากความพร้อมน้อย อันนั้นก็ ใช่ไหม ก็ควรที่จะ ปล่อยเขาได้ใช้สิทธิ์ของเขาได้อย่างเต็มที่ การซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับ ถ้าจับได้ก็ ขังคุกไปเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าแจกเงินให้ประชาชนก็แจกไปเถอะ ใช่ไหมนักการเมืองอยากแจกเงินแจกไปเลยประชาชนได้ประโยชน์ใช่ไหม แจกโดยไม่มีข้อแม้ แจกแล้วต้องเลือก ผมนะอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการ ซื้อเสียงนะครับก็จับแม่งติดคุกไปเลยอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็ติดคุกไปแต่ว่าถ้าพ้นโทษมาก็มาเล่นการเมืองได้อีก แต่ประชาชนเลือกก็ทำไงได้นะครับใช่ไหม แต่ไม่ใช่ว่าคนนั้นถูกตัดสิทธิ์คนนี้ เล่นการเมืองได้เลยผมว่าแม่ง ไอ้เหี้ยมาตรฐานมันตรงไหนวะเพราะผมดูหลายๆครั้งนะที่คนที่ถูกตัดสิทธิ์นะ มันก็ค้าน ความรู้สึกใช่ไหมของประชาชน มันก็ไม่น่าจะเป็นความเป็นธรรมเท่าไหร่ ดังนั้นวันนี้ไหนผมก็มีโอกาสแล้วที่ได้ขึ้นศาล กับนายกเพราะนายกเป็นโจทก์ เป็นผู้เสียหาย นายกคิดว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายนะครับ แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับผม นั้นก็มาขึ้นศาล มาพิสูจน์ด้วยว่ามันเสียหายอย่างไร ผมหมิ่นประมาทจริงแล้วผมพูดความจริง นะครับ ผมว่ากฎหมายหมิ่นประมาทบ้านเราเนี่ยมันปัญญาอ่อนนะ ใช่ไหม มันกลายเป็นความอาญา ไอ้นี่มันควรจะเป็นความแพ่ง เพราะการหมิ่นประมาทมันทำให้เสียหาย มันไม่ได้ทำให้บาดเจ็บล้มตายใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเขาเสียหายกระทบเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ฟ้องเป็นทางแพ่งไปใช่ไหมครับ จะเยียวยาว่าไงก็ว่าไป เพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นความจริงนะครับ สังคมก็ได้ประโยชน์ ดังนั้นไม่ควรนะผมมองว่าวันนี้ ไอ้การที่จะเอากฎหมายหมิ่นประมาทมาเป็นความอาญาเนี่ย ผมดูแล้วนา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 อารยะประเทศก็ไม่ทำกันนะ เขากลับส่งเสริมให้ประชาชนกล้าพูดความจริง แต่ไม่ใช่ปิดปากด้วยกฎหมายนะ ดังนั้นกฎหมายตัวนี้ก็ฝากนะพวกสสนะ หมิ่นประมาทถ้ามันเสียหายก็ฟ้องแพ่งไปดิ ใช่ไหมครับ แต่การพูดความจริงก็ต้องติดคุกไอ้ว่ามันประหลาดนะ เขาไม่ได้ฆ่าคนตาย เขาไม่ได้ค้ายาบ้า เขาไม่ได้ฉ้อโกงครับเขาเพียงแต่เขาพูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูด เออถ้ามันพูดแล้วมันเป็นความจริงก็ต้องยอมรับฟัง ใช่ไหมถ้าเขาพูดแล้วทำให้ใครเสียหาย ก็ฟ้องทางแพ่งไปดิครับก็จบแล้วอ่ะแต่การจะมาเอาความอาญายัดใส่ใครเนี่ยผมว่ามันไม่ยุติธรรม นะ มันก็กลายเป็นวันนี้คนมีอำนาจก็ใช้กฎหมายกลั่นแกล้งรังแกคนอื่น ประชาชนก็ต้องทนรับกรรมพูดอะไรก็ไม่ได้ผิดไปหมด โดนคดีอาญา ล่าสุดในม็อบจะนะเนี่ย เขาก็มาเรียกร้องสิทธิ์ของเขา เขามาชุมนุมปกป้องบ้านเกิดเขา แต่โดนพรบชุมนุม โดนพรกฉุกเฉิน ก็ไม่เข้าใจมัน ใช่ไหม แต่คนที่แม่งมาชุมนุมเชียร์ มาเข้าแถวต้อนรับไม่เป็นไรพ่อมึงตาย ไอ้ชิบหาย จังไร เห็นไหม คิดดู มันกี่มาตรฐานประเทศส้นตีนเนี่ย แล้วมันจะเจริญได้ไงมันความจังไรมันยังปรากฏอยู่ ประชาชนนะ ได้รับความเดือดร้อน นะถูกนโยบายทางรัฐ นะทำให้ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ใช่ไหมครับเขาก็มาชุมนุม เพื่อคัดค้าน เพื่อประท้วงเพื่อต่อต้านเพื่อทวงสัญญาอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่มีการจับกุมดำเนินคดีมีการเอาน้ำไปฉีดใส่เขาอีกนะ จังไรไหมล่ะพี่น้อง คุณว่ามันจังไรไหม ทำไมอ่ะทำไมถึงชุมนุมไม่ได้ไม่เข้าใจ ถามหน่อยมันแตกต่างกันยังไงระหว่างการชุมนุมเชียร์ มาเข้าแถวซ้อมหนึ่งสองสามเนี่ย เออทำไมพวกนี้ไม่โดนดำเนินคดีข้อหาตามพรบชุมนุม ครับแต่พอคนเข้ามาชุมนุมเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเขาเสือกโดนเดินดำเนินคดีนะ พวกมึงใช้มาตรฐานอะไรวะ ฮะ มึงใช้มาตรฐานอะไรกัน เออ ดังนั้นวันนี้นะไหนๆก็ท่านนายกก็ฟ้องผมแล้วเนี่ยนะ ก็อย่าลืมมาขึ้นศาล นะ ถ้าไม่มาถือว่าหน้าตัวเมียอย่างมาก กล้าฟ้องแต่ไม่กล้ามาขึ้นศาลผมว่ามันไม่ยุติธรรมมันไม่แฟร์นะครับ ดังนั้นคนเรามา fair game นะครับก็มาขึ้นศาลด้วยกันเลย มาพิสูจน์ต่อหน้าศาลให้ศาลท่านช่วยตัดสินว่า ไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเป็นการหมิ่นประมาทหรือว่าเป็นผมพูดความจริง นะฝากพี่น้องด้วยเป็นพยานนะ คดีนี้ไม่มีการซูเอียนะ แต่ผมว่าถ้าเกิดว่านายกฟ้องผมแล้วไม่มาขึ้นศาล มอบอำนาจให้ทนายมาเนี่ย ผมว่ามันไม่ยุติธรรม ฉะนั้นลูกผู้ชายนะ ถ้าผมทำผิดผมก็ยอมรับผิด แต่ผมอยากให้ท่าน สู้กับผมแบบลูกผู้ชายแบบแมนๆ ไม่ใช่ ใช้อำนาจ และความที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ ท่านก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วไหนๆก็ฟ้องกล้าฟ้องผมแล้วมันก็ต้องกล้ามาศาล ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าฟ้องแล้วไม่กล้ามาศาล ดังนั้นพอมีอำนาจเยอะ ใคร ตำหนิติติงวิพากษ์วิจารณ์ก็ส่งคนไปดำเนินคดีทั้งหมดก็ชิบหายครับ อย่างนี้ก็ชิบหายดิ มันจะเป็นประชาธิปไตยได้ไงวะ เออนะ ก็ขอนะครับ ให้ช่วยมาศาลด้วย ขอให้พวกเรานะครับให้ดูคดีนี้เป็นคดีประวัติศาสตร์วันนี้มีคนรวยคนเศรษฐีติดคุกก็เห็นใช่ไหมครับ อันนั้นบ้านเมืองเราวันนี้มันใครจะไม่ใช่จะทำอะไรก็ทำได้ตามอำเภอใจ เห็นมีแล้วว่าวันนี้เราเห็นว่ามีนักการเมืองถูกตัดสิทธิ์ แต่ว่ามีคดีอะไรก็ไม่รู้ล่ะเต็มไปหมด คดีก็นำเข้าสู่ศาลทั้งหมด พวกเขาก็เข้าไปสู้ตามกระบวนการนั้นเหมือนกันนายกเหมือนกัน ในเมื่อเงี่ยนอยากจะ ฟ้องร้องนะก็มาศาล ผมก็อยากจะดูเหมือนกันว่าเออมันเป็นยังไงวะ ได้ขึ้นศาลกับนายกสักทีนะแล้วก็มาสืบพยานกันเลยว่าเฮ้ยโอเค มันเสียหายยังไง มันหมิ่นยังไง อะไรเป็นหมิ่นอะไรเป็นความจริง เห็นไหม สนุกดีนะ ผมก็ได้กลายเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ ที่ได้โอกาสขึ้นศาลกับนายกนะผมว่ายังไม่เคยมีนะใช่ไหมพี่น้อง เคยไหมในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่นายกขึ้นศาลกับประชาชน ผมไม่ได้เป็นคนแรก ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ถ้าผิดก็ไม่เป็นไรเอาผมไปติดคุกก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าผมพูดความจริง ท่านจะว่าอย่างไง นะ วันนี้ผมเห็นแล้วว่าบ้านเมืองนี้จะปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ละ มันจะต้องเปลี่ยนแปลง นะครับ ไม่งั้นลูกหลานลำบากแน่ นะ